เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ นั่นคุณห้อยอะไรในคอเหลืองเหลียงเหลืองเหลียงเหลืองเหลียงเหลี่ยมเหลี่ยมนั่นน่ะ
ทอง 99.99
เนี่ยปกติกระได
มาอีกแล้ว
วันนี้คนแรกของเรา อุ้ยยังสู
ก็เลยเฮีย
เอออ้าวเดี๋ยวให้จิ๋วแจ๋วทักทายพี่น้องก่อนมือนี่แบบกระชับกระชับกระชึบกระชับ เสร็จแล้วขอบคุณครับผมกระชับ
ยังค่ะ ยังยังค่ะ
อ๋อ
เร็วโพด
อ๋ออ๋อ
สวัสดีครับ น้องซีแกรมโตเกียวมิวสิกค่ะ
โอ้โห วันนี้มาในรูปแบบอะไรครับ ชุดวันนี้
มาในรูปแบบนักร้องโปงลางค่ะ
นักร้องโปงลาง
ใช่ค่ะ
เอาโปงลางแต่งตัวอย่างนี้เหรอลูก
ใช่ค่ะ
เขามีท่าเต้นไหม
ไม่มีครับก็แค่รำอย่างเงี้ย
อ๋อ เวลาเขาเด้าเขาเด้ายังไง
เขาไม่มีเด้าครับ
อ่ะสมมติเด้าในท่าโปงลางเป็นยังไงลูก
หนูไม่รู้ครับ
เอาอาจารย์ขอดนตรีนิดนึงหน่อยเราอยากรู้ว่าเวลาเด้าท่าโปงลางมันจะเป็นยังไง
เอาลูกเอา
ว่า one two three ไป ปีมารีปียุทธทำนี่ละนี่คือน้องซีแกรมโตเกียวมิวสิกครับ
สวัสดีค่ะน้องสแตมโป่งล่างอ่อนซ่อนศิลป์พัฒนาบันเทิงศิลป์มิวสิกค่ะ
ขาดอย่างหนึ่ง
ล้ำซิง
เออ จะมาพลาดลำซิ่งไม่ได้นะ เฮ้ยอันนี้เขาเรียกว่าแต่งตัวอะไรครับวันเนี้ย
วันนี้เป็นน้องลีลี่ค่ะ
น้องลีลี่
เป็นน้องสาวของพี่ลูลูลาล่าค่ะ
อ๋อ
นี่ค่ะน้อง
สวัสดีค่ะ น้องน้ำตาลโตเกียวมิวสิกค่ะ
เบยหันหลังซิวันนี้แผ่นซีดีมาหรือยัง
อะไรคะ
อ๋อไม่มีโอเค นี่คือน้องน้ำตาลครับ
สวัสดีครับ ผมเหวินโตเกียวมิวสิกครับ
พี่เบิร์นโตเกียวมิวสิก
สวัสดีครับยูริโตเกียวมิวสิกครับ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ นั่นคุณห้อยอะไรในคอเหลืองเหลียงเหลืองเหลียงเหลืองเหลียงเหลี่ยมเหลี่ยมนั่นน่ะ
ทอง 99.99
เนี่ยปกติกระได
มาอีกแล้ว
กูบอกเกี่ยวน้ำเด้อ วันนี้แต่งตัวเหมือนผู้ใหญ่บ้านเลยเหมือนอบตอะไรอย่างนี้เลย
แม่นครับผมเดี๋ยวต้องไปรอติดตามในกลุ่มปิดด้วยครับผมว่าเสียอีกอย่างเด้อครับ
นี่คือน้องยูริไม่เคยบอกอะไรครับ
ใช่
ไปเลยครับผม
Good evening, ladies and gentlemen. My name is Chopper Tokyo Music.
นี่อย่าง
อ๋อ
แปล
แปลว่าอะไร
มันแปลว่ายังค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีตอนแรงๆนะครับผมกับชอปเปอร์โตเกียวมิวสิกครับ
ครับผม
สวัสดีครับ ผมฟุกโตเกียวมิวสิกครับผม
เออ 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 เออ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 
สวัสดีครับ แม็กซ์รันโตเกียวมิวสิกครับ
มากหลาย
สวัสดีครับ น้องเวฟโตเกียวมิวสิกครับ
เฮ้ยสี่หนุ่มนี้มันแต่งตัวมันเหมือนกันมันคืออะไรอ่ะ หันหลังสิ แทน ป๊าดสิวอยู่ดากเยอะมาก สิวอะไรอยู่เต็มดากอยู่อ่ะฝั่งนี้แล้วกันฮะ
สวัสดีค่ะ น้องเจนนี่ซีโฟโตเกียวมิวสิกค่ะ
เห็นหน้าคุณเจนนี่แล้ววันนี้อยากฟังเพลงนางยักษ์จังเลย
<laughs>
สักท่อนได้ไหมฮะ
บอสอย่าให้หนูร้องยี่หลี
ผายมือออกไป
อย่าให้หนูร้อง
ทำไมอ่ะ
ดูเสียงหนูก่อน
เอางี้เอาจูนนี่มา
อ่ะพี่จูนนี่
จูนนี่ลองท่อนฮุก เจนนี่เอามือผายมือออกไป เออ
มันคงเป็นกรรมที่เคยกระทำตัวใจของอาย
เอาอีก
ผีเสื้อสมุทรอกแตกสลายโอ้มันหลายโพดบอกมันหลายโพด
วันนี้จัดเต็มจัดหนักมากวันนี้มาในลุคของอะไรครับ วันนี้มาในลุคอะไรฮะ
วันนี้อ๋อวันนี้มาในลุคนางอัปสราค่ะ
อัปสรา
ใช่ค่ะ รอบที่แล้วก็เป็นนางยักษ์ รอบนี้ก็เป็นอัปสรารอบหน้าเป็นผีบ้าค่ะ
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
ใช่ค่ะ มีแต่คนบอกว่าเวลาหนูแต่งตัวเนี่ยหนูเหมือนคนนั้นเหมือนคนนี้แต่งอะไรก็เหมือนเหมือนเหมือน ทุกวันนี้หนูเริ่มจะเหมือนตัวอื่นไม่ใช่ตัวเองแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะครูจุนนี่โตเกียวมิวสิกค่ะ
เห็นชุดครูจูนี่แล้วอยากฟังอันนี้เลยฮะ สารพัน
ไว้บอดบอดขึ้นย่นไว้แต่ค่ะหนูขึ้นรับบอท่านสารพันบ้าน
น้องเฮมาวันนี้มาสี่คนสารพันบ้านน้องเฮมาวันนี้มาสี่คนมาเมื่อนี้มาสี่คน
คนที่หนึ่งซื้อจุนนี่คนที่สอง
ชื่อเจนนี่
คนที่สาม
ซื้อจังกี้
คนที่สี่โอ้ย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับน้องชินจังโตเกียวมิวสิกครับ
เออเอ้ยน่ารักนะคนนี้น่าดูดีมีระดับเป๊ะเบอร์ทุกเวทีเลย
ว้าวสวัสดีครับลีโอโตเกียวมิวสิกครับ
มือนี้เฮาเป็นในรูปแบบใดลูก
มือนี้มารูปแบบโปงล่างคือกันครับกับน้องซีแกมครับ
เขามีแต่เตือนแบบเกินๆเนี่ยเขาแบบอยากฟังอะไรอยากซื้อบัตรบอลูกเพราะมากพอแล้วไปเลยเลย
ขอบคุณครับ
เอาพูดเล่นพูดเล่นเอาฟังนิดนึงก็ได้ลูก อันนี้มันลูกคอลำเพลินหรือเปล่า
คุณแม่มาเองนะครับ คุณแม่
คุณแม่อะไร
แต่บ่บอกว่าแม่ใด
อย่าบอกนะว่าวันนี้มีเซอร์ไพรส์
ไม่
ไม่มี อ๋อ
สวัสดีครับ น้องบอลโตเกียวมิวสิคครับ
ทำไมซีแกมยิ้มล่ะลูก อ๋อ
สวัสดีครับ ครูกีตาร์กูลิโก ดีซี่ วินนี่ คาเมล อลิซาเบธ เอดิสัน โพลิตา ดาเวอร์ ออดิสเปีย โตเกียวมิวสิคครับ
เออ
ป๋า
ขออีกรอบได้ไหม
หนึ่ง สอง สาม สวัสดีครับ ครูกีตาร์กูลิโก ดีซี่ วินนี่ คาเมล อลิซาเบธ เอดิสัน โพลิตา ดาเวอร์ ออดิสเปีย โตเกียวมิวสิค สวัสดีครับ
ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับ
อีกครั้งหนึ่งสิ
โอ้ย โอ้ย มันจื่อบ่ได้แล้ว
ไม่เป็นไรฮะ
เอา ครูว่าต่อเนี่ย
สวัสดีครับ น้องน้ำอุ่นโตเกียวมิวสิคครับผม
น้องน้ำอุ่น เสียงเขาใหญ่ที่สุดในค่าย ใหญ่แล้วใหญ่อีก
<laughs>
สวัสดีครับ ผมน้องอาร์ต โป่งลางออนซอนนครศิลป์มิวสิก อลิซาเบธมิวสิก
เวลาสูเล่นมุกหยังกันนะ สูจะเล่นมุกซ้ำกัน กูบอกไว้ก่อน
ใส่ทาน้ำ ใส่ทาน้ำ
สมิธ สวัสดีครับผม
สมิธ
นามสกุล
หัวลั่นแล้วบัดนี้
ยัง ยัง ยัง
เขายังบ่ทันได้เล่น
เดี๋ยว เดี๋ยว ยังไม่ได้เว้า สิไห้อีกแล้ว
ไห้แล้วครับบอส ตอนนี้ไห้แล้วครับ
โอ้ย อย่าไห้ อย่าฮ้องล่ะ ถึงเฮาสิผู้ฮ้าย
อาจจะยิ้มหลายๆ มัน
สวัสดีหลายๆ ครับ ผมก้องวายุโตเกียวมิวสิคครับ
เออ ก้องวายุเป็นอะไรครับวันนี้ก้อง รับบทเป็นอะไรก้องวันเนี้ย
เป็นนั่นเป็ดแกบครับ
ฮะ
อ่ะ เนี่ยก็ กับแกบ
กับแก้ กับแก้ กับแก้
กับแก้
แต่หน้ามันก็คือเป็ดพอแห้งเลย อยากคือเป็ดทั้งอย่างตัวนี้
เอานะ มันเจียงคือเป็ดเนาะ
เออ วันนี้เป็นไงบ้าง บัตรเราวันนี้น่าซื้อแค่ไหนครับ
ก็อยากให้พี่น้องซื้อบัตรจองตั๋วเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็ยังทันนะครับผม
ครับ
เพราะว่าผมบ่เคยรับบทแบบนี้มาก่อน
จะบอกเลยว่าวันนี้ก้องวายุ ดีดไหแน่นอนใช่ไหมฮะ
โอ้ย ผมไปนั่งไหครับ แต่ว่าอาจจะมีเซอร์ไพรส์อยู่ในไร่กลุ่มปิดครับผม
แต่วันนี้เราเป็นมืออาชีพออนสเตจ เราต้องพร้อมตลอดเวลานะก้อง
แม่นครับ
ลากไหมา
เอา
ลากไหมา เออ ฮึบ เอาลากช่วยกันลูก ลากช่วยกัน นี่ อันนี้คือเรียกคนเข้ากลุ่ม แล้ววันนี้น้องก้องวายุจะมาดีดไหโชว์พี่น้องหนึ่งสเต็ปก่อนเข้ากลุ่มกันนะฮะ อาจารย์ ขอเบิ่งลีลาน้องก้องวายุ นี่ละตัวแม่ตัวมัมของแท้
เฮ็ดดีดี เออ
สาวเลย สาวเลย
เออ เอา
ถอยหลังไปลูก หลบระวังเด้อ คือบ่ได้เลียไหบ่ได้ เอ้า และนี่คือลีลาการเลียไหจากจังหวัดยโสธร ส่งประกวดจากเลิงนกทา ไหนี้เค็มมาก ไหต่อไปจะเป็นรสชาติยังไงครับ ปีมาลีปียุทธ โอ้โห พี่น้องบอกเลยว่าตอนนี้ยังซื้อบัตรจองตั๋วกันทันแน่นอน นี่คือน้ำจิ้มส่วนหนึ่งของรายการของเรา ของ EP ของเฮาในวันนี้ครับพี่น้อง อันดับแรกเลยนะครับผมต้องขอบคุณนะครับผม สปอนเซอร์ใหญ่ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการของเรา EP ที่ 29 นะครับผม สำหรับเครื่องดื่มสมุนไพรตราแรงกล้านะครับ บอกเลยว่าเพิ่งเปิดตัวไป วันนี้ได้เจอกันแน่นอนบนเวทีของเรานะครับ
ครบจบสวยอย่าง
เอ้า อีหยังก่อนนะ เอาใหม่นะ
สวยครบจบที่กรวินคลินิก
ถ้าวันนี้หนูอยากให้คนไปทำหน้าที่กรวิน หนูอยากให้ใครไปทำลูก
หนูอยากให้พี่เบนซ์ไปทำหน้าค่ะ
เพราะว่าอะไรลูก
เพราะว่าหน้าพี่เบนซ์เป็นหลุมค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าบูลลี่หรือเปล่า
ไม่ได้บูลลี่ครับ เป็นความจริงนะ
โอเค อ้าว ช่วงนี้จ้าวยาวกันต่อครับพี่น้องกับ